เสียง ธรรม ยามอรุณ วัน พฤหัสบดี ที่ 7 เดือน สิงหาคมพุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่ สงขลา เป็นช่วงเวลา ที่กลับมา เพิ่มองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต จิตเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุต้นกำเนิดก่อเกิดสรรพสิ่ง เป็นธรรมธาตุธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหลาย เริ่ม ที่จิต จบที่จิต เป็นความจริง เมื่อทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็จะเห็น ความเป็นจริง อย่างตรงไปตรงมา เป็นความไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เป็นวิธีลัดสั้นตัดตรง เป็นปฏิปทาที่ง่าย และก็ รู้ได้ฉับไวรู้ได้ฉับพลัน รู้ได้รวดเร็ว ชื่อว่าสุขา ปฏิปทา ขิปปาภิญญา เป็นวิธีที่ ยอดเยี่ยมที่สุด ในบรรดาปฏิปทาทั้งสี่ ทุกขาปฏิปทาทันตาภิญญา ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา สุขาปฏิปทา ทันตาภิญญา สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ทั้ง สี่นี้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา เป็นการปฏิบัติที่ง่าย และก็รู้ได้ไว เป็นวิธีที่หลายท่าน อยากจะพบอยากจะเจอณช่วงเวลานี้ ยุคนี้ เป็นยุคที่ธรรมะ ลัดสั้น ตัดตรง แล้วก็รู้ได้ฉับไว นี่คือเป็นวิธี ที่ง่ายและก็ รู้ได้ไวแล้วก็เหมาะกับยุคปัจจุบันนี้ เพราะว่ายุคปัจจุบันนี้นั้น เป็นยุคที่ มีความแข่งขัน มีความดิ้นรน ในการทำงาน ไม่มีเวลามากในการ ที่จะปฏิบัติธรรมให้ยุ่งยากและก็รู้ได้ ช้า ซึ่งเป็นวิธีที่ ใช้มาเก่าก่อน แต่ยุคปัจจุบันนี้เป็นยุค ที่ อะไรอะไรต่างๆก็รวดเร็วฉับไว ทุกอย่างพัฒนาแบบก้าวกระโดด เหมือนอย่างโทรศัพท์ โทรศัพท์สามารถใช้ประโยชน์ได้มากมาย พัฒนาจากแค่โทรคุยหา ก็มาเป็น ใช้ทำงานได้ สารพัดประโยชน์ เรียกว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สามารถ เหมือนมีคอมพิวเตอร์ ย่อยๆเป็นการรวมไว้ในทุกสิ่ง อยู่ในเครื่องเดียวกัน ทั้ง การสื่อสาร ทั้งการ ทำงาน ทั้งการ ผ่อนคลาย ดูหนังฟังเพลง อะไรต่างๆมากมายแต่ที่สำคัญ โทรศัพท์สามารถเชื่อมต่อ ให้เกิดการรับรู้ ในทางธรรมะ ชื่อว่า ธรรมะก็แพร่หลาย สามารถรับรู้จาก การใช้โทรศัพท์เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นใน แอปแดง แอปฟ้า แอปเขียวแอปดำ ซึ่งทั้งหมดนี้ ก็พอเพียงที่จะได้ฟังธรรม ซึ่งธรรมที่ได้ฟังนั้นเป็นธรรมะที่ เป็นความจริงเรียกว่าเป็นสัจธรรม เป็นธรรมที่ไม่ ต้องยุ่งยากในการ ค้นหา อย่างสมัยก่อน ถ้าต้องการฟังธรรมะที่เป็นสัจธรรม ถ่ายทอดจากจิตที่รู้แจ้งแล้วต้องดิ้นรนค้นหาเข้าไปในป่าในเขา ไปในสถานที่ ที่มี พระสุปฏิปันโน พำนักอยู่ หรือสำนักปฏิบัติธรรม ดังๆมีครูบาอาจารย์ที่ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ในการถ่ายทอดธรรม แต่ปัจจุบันนั้น แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถฟังธรรม ที่ว่านี้ได้ แล้วก็มากมายเสียด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ายุคปัจจุบัน เป็นยุคที่พัฒนา ในการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้รัดสั้น ให้สำเร็จประโยชน์ได้อย่างเร็วไว คือใช้เวลาน้อย แต่ว่า ได้ความ สมบูรณ์แห่ง ผลประโยชน์ที่ควรได้รับ โดยไม่ต้องยุ่งยากลำบากอย่างที่แล้วมา ดังนั้น ธรรมก็เป็นเช่นเดียวกัน ควรที่จะลัดสั้นตัดตรง แล้วก็ สำเร็จประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วฉับไว สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาจึงเป็นวิธีที่ เหมาะกับยุคสมัย ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่ มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างที่กล่าว ทุกอย่างพรั่งพร้อมสมบูรณ์ โดยการใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียว โทรศัพท์เครื่องเดียวเหมือนเป็นทั้งหมดแห่ง ความเป็นไปแห่งชีวิต มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานอาหารการเป็นอยู่ ธรรมะก็อยู่ใน ที่เดียวกัน สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ในหนึ่ง เครื่องของโทรศัพท์นั้นเช่นเดียวกันกับธรรมะ ธรรมะที่มีประโยชน์ แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ โสติผลมากมายหลายประการ แค่ตื่นรู้อยู่ภายในทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน ก็จะ ครอบคลุมทั้งหมดแห่งการรู้เพราะว่ารู้ที่จิต ก็จบ สิ้นการเรียนรู้ได้ทั้งหมดวิชารู้แจ้งจิตจึงเป็นวิชาที่สมบูรณ์ ในวิชาทั้งหลาย สามารถรู้ความจริงได้ทั้งหมดที่จิต ทุกอย่างเกิดที่จิต แล้วก็ สมบูรณ์ที่จิต เกิดที่จิตตั้งอยู่ที่จิตและสลายไปที่จิตแล้วความจริงแห่งความสมบูรณ์นั้นก็คือที่จิต ที่จิตนั้นเป็นความสมบูรณ์พร้อม ที่จิตนั้นเป็นความบริบูรณ์พร้อม ที่จิตนั้นเป็นความบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดพร้อม แล้วไฉนต้องหาออก ไปข้างนอก ไฉนต้องปฏิบัติธรรมข้างนอกไฉนจึงต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก มากความ เป็นเรื่องหนักเป็นเรื่องลำบากกันอีกเล่า ทวนกระแสกลับมาที่จิตก็จบ พบกับความเป็นจริงแห่งธรรม ธรรมธาตุ ธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหมดก็คือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ก็คือจิตนั้น จิตเป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่ง มโนปุพพังคมาธัมมา ธรรมทั้งหลายมีจิตตั้งต้นมีจิตเป็นประธานมีจิตถึงก่อน ดังนั้นสิ่งทั้งหลายถ้าไม่มีจิตก็ไม่มีสิทธิ์ จะอุบัติหรือปรากฏเพราะมีจิตจึงมี ปรากฏการณ์ต่างๆอุบัติขึ้นมา ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนามธาตุรูปธาตุ สามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลมหาอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ก่อเกิดจากจิตทั้งหมด ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเถิดก็จะรู้แจ้งประจักษ์จริงแห่งธรรมทั้งหมดทั้งที่เป็นวิสังขารและสังขารซึ่งทั้งหมด ก็คือรวบยอดอยู่แค่นี้แค่นี้ก็เป็นทั้งหมด ดังที่กล่าวแล้วว่าเมื่อธรรมะ เป็นเรื่อง ง่าย แล้วก็ลัดสั้นตัดตรง รู้ได้ฉับไว ก็ควร ที่จะ เราทั้งหลายปรับเปลี่ยน วิธี ปรับเปลี่ยน <coughs> การดำเนินจากดำเนินยากลำบาก ทุกขาปฏิปทา เปลี่ยนมาเป็นสุขาปฏิปทา และจากการรู้ได้ยากรู้ได้ เนิ่นช้า ก็เป็นการรู้ได้ง่าย รู้ได้ไว รู้ได้ฉับพลัน เรียกว่าสุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ดังนั้นเราทั้งหลาย จงมาใช้วิธีนี้กันเถิด วิธีที่ปฏิบัติง่ายและก็ รู้ ได้ฉับพลันและว่ารับผลได้ไว ก็คือแจ่มแจ้งในธรรมทั้งหมดแค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็จะรู้แจ้งทั้งสิ้น รู้แจ้งจิตก็คือรู้แจ้งธรรม รู้แจ้งทั้งหมดดังที่กล่าวแล้วว่าทุกอย่างเกิดจากจิต เมื่อต้องการรู้ธรรมก็กลับมาที่จิตก็จะรู้แจ้งได้ทั้งหมด พ้นจาก ความสงสัย เรียกว่าหมดสิ้นสงสัย ก็จะจบสิ้นการศึกษา พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างถ่องแท้แน่นอน ในการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน รู้แจ้งจิต ได้ก็จบสิ้นการศึกษา ปิดวัฏฏะได้ ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่ง ด้วยองค์ความรู้อันบริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ออกไปให้ไพศาล สัมฤทธิ์สำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ ณ ภพภูมิใด มิติใด อณูใด ปรมาณูใด ถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใด ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใด ด้วยความไม่รู้ใด จงมลายหายสิ้นไปเถิด จงประจักษ์แจ้งในความจริงทั้งหมด อยู่ตรงหน้าตอนนี้ ด้วยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้เต็มหัวใจ สิ้นสงสัย จบสิ้นการศึกษา พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด เป็นอิสระ ตื่นรู้ได้แล้ว จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ เพื่อทำหน้าที่รื้อสัตว์คนสัตว์ให้หมดไม่เหลือ แม้แต่ดวงจิตเดียว เป็นการทำหน้าที่อันงดงามครั้งสุดท้าย ช่วยพระพุทธเจ้า พระอาจารย์และพี่น้องทั้งหมด ไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ